สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะซูมเทงฮ่า เคยรู้สึกเหนื่อยล้ากับชีวิตที่เร่งรีบกันบ้างไหมคะ ถ้าเคย คุณไม่ได้ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ชีวิตแบบโยคีกันค่ะ ว่ามันจะช่วยให้เรามีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นได้ยังไง เอเม เห็นเดค การใช้ชีวิตแบบโยคีไม่ได้หมายถึงการบิดตัวเป็นเกลียวนะคะ แต่มันคือการใช้ชีวิตแบบองค์รวมที่ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ลองนึกภาพการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหายใจลึกๆ และยืดเส้นยืดสายเบาๆ สักสองสามนาทีดูสิคะ แค่นี้ก็สร้างความแตกต่างได้มากมายเลยค่ะ ช่วยให้เราเริ่มต้นวันใหม่อย่างสงบ อาหารการกินก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิตแบบโยคีค่ะ ลองนึกถึงผักและผลไม้สด ธัญพืชไม่ขัดสีและน้ำเปล่าเยอะๆ ดูสิคะ การบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพจะช่วยเพิ่มพลังงาน และทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้มากที่สุดก็คือการมีสติ การใช้เวลาสักครู่เพื่ออยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตรงนี้อย่างแท้จริง สามารถช่วยลดความเครียดและนำความสงบมาให้เราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การเขียนบันทึก หรือแม้แต่นั่งเงียบโดย หรือแม้นั่งเงียบ การมีสติ การมีสติจะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น งั้นลองหันมาใช้ชีวิตแบบโยคีกันดูไหมคะ และคุณจะค้นพบเส้นทางสู่สุขภาพกายและใจที่ดี อย่าลืมนะคะว่าเราไม่จำเป็นเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบ เพราะสิ่งสำคัญคือ การเดินทางและการค้นความสุข ในทุกก้าวที่เราเดินไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Must.